ผ่านพ้นไปแล้วกับเทศกาลสงกรานต์ แม้ในบางพื้นที่อาจจะมีวันไหลบ้างก็ตาม ทางฝั่งประเทศกัมพูชาได้ออกมาเปิดเผยถึงยอดนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ อ้างสงกรานต์เขมรฟีเวอร์มากกว่าทุกปี จนมีนักท่องเที่ยวหลายล้านคน ซึ่งชาวต่างชาติทะลุหนึ่งแสนคนอีกด้วย แต่ชาวเขมรและชาวโลกหลายคน ตั้งข้อสังเกตถึงความผิดปกติของตัวเลขดังกล่าว ที่ไม่สอดคล้องกับจำนวนประชากรภายในประเทศ และยิ่งเทียบจำนวนของผู้มาเยือนสงกรานต์ในประเทศไทย ทำให้พบว่ามีความแตกต่างกันเป็นอย่างมาก ทางด้านกระทรวงการท่องเที่ยวกัมพูชาได้มีการเปิดเผยตัวเลขจำนวนนักท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์เขมร ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบหก เมษายนที่ผ่านมา รวมทั้งสิ้น สี่ วัน มีนักท่องเที่ยวรวมกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านคน แบ่งเป็นชาวต่างชาติจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบสอง คน นอกนั้นจะเป็นชาวเขมรทั้งหมด เมืองที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างประเทศในช่วงวันสงกรานต์มากที่สุด คือจังหวัดไพลิน ที่มีเขตติดกับชายแดนไทย จังหวัดพระศรีหานุติดต่อกับอ่าวไทย เมืองหลวงกรุงพนมเปญ จังหวัดเสียมราฐ และจังหวัดสวายเรียง ติดอยู่บริเวณชายแดนเวียดนาม ตามรายงานของกระทรวงการท่องเที่ยวกัมพูชาระบุว่า ประชาชนเกือบทั้งหมด พากันเดินทางไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆทั่วประเทศ รัฐมนตรีต่างประเทศกระทรวงการท่องเที่ยวกล่าวย้ำ จำนวนผู้มาเยี่ยมชมในช่วงเทศกาลปีใหม่เขมร มีมากเป็นประวัติการณ์ เนื่องมาจากงานสงกรานต์และรายการบันเทิงที่หลากหลาย มีการจัดขึ้นทั่วประเทศ การเดินทางของนักท่องเที่ยวในประเทศช่วงวันหยุดยาว ได้สร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะต่อคนในท้องถิ่นและธุรกิจต่างๆ สำหรับ ห้า จุดที่ชาวกัมพูชา นิยมไปมากที่สุดช่วงเทศกาลสงกรานต์ คือจังหวัดกำปงจาม มีนักท่องเที่ยวชาวเขมรประมาณ ห้าล้านสามแสนคน จังหวัดเปรียแวง มีนักท่องเที่ยวเขมร สองล้านสองแสนคน จังหวัดกำปงสปือ มีชาวเขมร สองล้านหนึ่งแสนคน จังหวัดพระตะบอง นักท่องเที่ยวกัมพูชา หนึ่งล้านเจ็ดแสนคน ส่วนจังหวัดกำปอด มีนักท่องเที่ยวเขมร หนึ่งล้านสี่แสนคน แต่สำหรับตัวเลขนักท่องเที่ยวในประเทศ จากกระทรวงการท่องเที่ยวกัมพูชานั้น ได้ก่อให้เกิดข้อสงสัย และข้อโต้แย้งกับคนเขมรและต่างชาติ เนื่องจากจำนวนประชากรของกัมพูชาทั้งหมด มีจำนวนประมาณ สิบเจ็ด ล้านคนเท่านั้น ซึ่งน้อยกว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวที่กระทรวงเปิดเผยออกมา มีมากถึง ยี่สิบสอง ล้านคน สื่อในกัมพูชาตั้งคำถามถึงการคำนวณตัวเลขนี้ สามารถสะท้อนถึงศักยภาพของนักท่องเที่ยว ทั้งในและต่างประเทศได้อย่างไร ด้านชาวแอฟริกาใต้ที่เข้ามาทำงานในกัมพูชาคอมเมนต์ว่า ประชากรเขมรทั้งหมดประมาณ สิบหก ล้านคน ซึ่งจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งหมดในปี สองพันยี่สิบสาม มีจำนวนประมาณ ห้าจุดห้า ล้านคน ดังนั้นดูเหมือนว่าคุณกำลังรายงานตัวเลขซ้ำหรือไม่ มีชาวต่างชาติบอกอีกว่าจริงหรอ วันก่อน หนึ่งจุดสามแปด ล้าน แล้วตอนนี้คูณสิบในวันเดียวแน่ ตกลงมีกี่คนที่อาศัยอยู่ในกัมพูชาบอกฉันที ส่วนคนไทยคอมเมนต์ว่า ถ้ากัมพูชาเกิน สอง ล้านจริง ไทยอาจเป็น สองร้อย ล้านของมหาสงกรานต์ไทยก็ได้ สำหรับเทศกาลสงกรานต์ในไทย ปีนี้จัดยิ่งใหญ่มากกว่าทุกปี ทั้งยังโปรโมทไปทั่วโลก เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกมายังประเทศไทย ด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เผยภาพรวมการจัดงานเทศกาลเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ สองพันยี่สิบสี่ ที่ถนนราชดำเนินกลาง และพื้นที่ท้องสนามหลวง ระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนผู้เข้าร่วมงานทั้งสิ้น เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบสาม คน แบ่งเป็นคนไทย หกแสนเก้าหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบแปด คน ชาวต่างชาติ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า คน หากเทียบกับนักท่องเที่ยวต่างชาติทั่วประเทศกัมพูชาที่มีประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง แสนคน สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าพื้นที่จัดงานสงกรานต์ในกรุงเทพเพียงบางจุดก็สามารถดึงดูดชาวต่างชาติ จนเทียบเคียงจำนวนต่างชาติในกัมพูชาทั้งประเทศได้ และหากรวมตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติทุกจุดทั่วกรุงเทพ และทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย ยิ่งแสดงถึงความสำเร็จในการดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าประเทศเหนือกัมพูชาหลายเท่าตัว โดยในงานเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ของไทย พบว่านักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งจะเป็นชาวยุโรป อันดับสองเอเชีย กระแสเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเกือบ สองพันเก้าร้อย ล้านบาท นอกจากนี้พบว่าภาพรวมประเทศไทย มีจำนวนนักท่องเที่ยวสะสมตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม ถึง สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งหมด สิบล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบสาม คน สร้างรายได้จากการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามสิบหก ล้านบาท โดยจำนวนนักท่องเที่ยวสูงสุด ห้า อันดับแรก ได้แก่ชาวจีน สอง ล้านคน มาเลเซียประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนคน รัสเซียเกือบ เจ็ดแสนคน เกาหลีใต้ หกแสนคน ส่วนอินเดียทะลุ ห้าแสนคน โดยมีปัจจัยบวกจากการจัดเทศกาลงานสงกรานต์ที่มีการจัดกิจกรรมด้านวัฒนธรรมและบันเทิงในหลายพื้นที่ ตั้งแต่การผลักดันให้ยูเนสโกขึ้นทะเบียนสงกรานต์เป็นมรดกโลก และการส่งเสริมให้สงกรานต์เป็นซอฟต์พาวเวอร์สำคัญของไทย ที่ถูกต่อยอดไปสู่การจัดงานเทศกาลเพื่อดึงคนจากทั่วทุกมุมโลกมาเที่ยวยังประเทศไทย รวมทั้งการเดินทางในช่วงวันหยุดต่อเนื่องในประเทศมุสลิม ส่งผลให้มีนักท่องเที่ยวมุสลิมเพิ่มขึ้นกว่า เก้าหมื่นหกพัน คน และคาดว่าในสัปดาห์ถัดไปจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยมีปัจจัยส่งเสริมการเดินทาง ได้แก่การสิ้นสุดเทศกาลถือศีลอด ที่กระตุ้นให้นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียออกเดินทาง การลงนามยกเว้นวีซ่าระหว่างไทยจีน ที่มีผลช่วยสร้างความเชื่อมั่นแก่นักท่องเที่ยว เพิ่มการอำนวยความสะดวกในการเดินทาง และกระตุ้นให้สายการบินเพิ่มจำนวนเที่ยวบิน รวมทั้งการยกเว้นการตรวจลงตราหนังสือเดินทาง หรือวีซ่าฟรีให้แก่นักท่องเที่ยวอินเดีย ไต้หวัน และคาซัคสถาน และทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ สามารถคอมเมนต์แชร์มุมมองใต้คลิปได้ ก่อนจบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม Amazing ASEAN เพื่อพูดคุยกันในประเด็นต่อไปครับ